คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วสงสัยไหมว่า มันเป็นเสียงของจักรวาล หรือแค่เสียงในใจคุณเองที่กำลังเรียกให้ตื่นรู้ คุณลองจินตนาการถึงค่ำคืนที่มืดสนิท เสียงของโลกภายนอกเงียบสงบ เหมือนทุกสิ่งกำลังหลับไหล คุณนอนอยู่ในความอบอุ่นของเตียง หลับตาเข้าสู่ความฝัน แต่แล้วคุณกลับลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ความเงียบยังคงปกคลุม แต่บางสิ่งในตัวคุณกลับรู้สึกกระสับกระส่าย คุณมองนาฬิกา มันบอกเวลาตี 3หรือบางครั้งอาจเป็นตี 4หรือตี 5และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าการตื่นขึ้นในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คุณยังไม่รู้ว่าเหตุใด สำหรับบางคนการตื่นขึ้นกลางดึก อาจถูกมองว่าเป็นเพียงความผิดปกติ ของวงจรการนอนหลับ หรืออาจเป็นผลมาจากความเครียดในแต่ละวัน แต่ถ้าเราบอกคุณว่า การตื่นขึ้นในเวลานี้ อาจมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นล่ะ ตามความเชื่อในหลายวัฒนธรรม ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลอยู่ในจุดที่สงบที่สุด เป็นเวลาที่พลังงานรอบตัวคุณเปิดกว้างที่สุด หลายคนเรียกช่วงเวลานี้ว่า ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ หรือแม้แต่การเชื่อมต่อกับจักรวาล เสียงที่ปลุกคุณอาจไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงจากภายใน ที่กำลังพยายามสื่อสารกับคุณ เป็นการปลุกให้คุณหันกลับมาสนใจตัวเอง มองลึกลงไปในจิตใจ และฟังเสียงที่ถูกกลบด้วยความวุ่นวายในแต่ละวัน EP นี้เราอยากชวนคุณมาสำรวจความหมายของการตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ เราจะค้นหาว่า มันบอกอะไรเกี่ยวกับร่างกายของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญในจิตใจ และที่สำคัญที่สุด มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังส่งข้อความอะไรถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในโชคชะตา หรือพลังงาน หรือเพียงแค่ต้องการคำตอบสำหรับปรากฏการณ์นี้ จงเปิดใจให้กว้าง และเดินทางไปกับคำตอบ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล เพราะบางที การตื่นขึ้นในยามค่ำคืนนี้ อาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นของขวัญจากจักรวาลที่กำลังรอให้คุณค้นพบ ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เป็นช่วงเวลาที่โลกดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ความมืดที่ล้อมรอบเราคือผืนผ้าใบ ที่จักรวาลใช้วาดภาพใหม่ของชีวิตคุณ ในมุมมองทางกายภาพตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ร่างกายของคุณกำลังฟื้นฟูตัวเอง มันคือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เหมือนกับว่ามันกำลังล้างพิษเพื่อเตรียมพร้อมรับวันใหม่ แต่ในมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น นี่อาจเป็นเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังเปิดรับความเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่พลังงานของจักรวาลสงบและบริสุทธิ์ที่สุด เหมาะสำหรับการเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในตัวคุณ ลองหลับตาแล้วนึกภาพดู หากการตื่นขึ้นมาช่วงเวลานี้ เปรียบเสมือนเสียงกระซิบจากจักรวาลที่บอกว่า จงหยุดและฟัง คุณจะได้ยินอะไร บางครั้งเราตื่นเพราะความคิดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนพลังงานที่ซ่อนอยู่กำลังเรียกเราให้ลุกขึ้นมาทำสมาธิ หรือคิดทบทวนชีวิตในมุมใหม่ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเชื่อว่า ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ไม่ได้เป็นแค่เวลาที่ร่างกายฟื้นฟูตัวเอง แต่มันเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ บางความเชื่อบอกว่า นี่คือเวลาที่พลังงานในโลกสงบที่สุด เป็นเวลาที่ประตูระหว่างจิตวิญญาณ และจักรวาลเปิดกว้างที่สุด ทำให้คุณสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานของโลก หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโต หรือเป็นสัญญาณให้คุณใส่ใจในสิ่งที่ถูกละเลย บางครั้งเรามักหลงทางในความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน และช่วงเวลานี้อาจเป็นโอกาสที่จักรวาลมอบให้ เพื่อให้เราหยุดพักและหันกลับมามองตัวเอง ลองใช้ช่วงเวลานี้นั่งเงียบๆหายใจลึกๆ และตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรากำลังต้องการอะไรในชีวิต หรือมีสิ่งใดที่เราต้องปล่อยวางหรือไม่ ความเงียบในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือค้นพบความจริงและตั้งเป้าหมายใหม่ สำหรับบางคนการตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ อาจรู้สึกเหมือนเป็นคำเตือน หรือบางครั้งอาจเหมือนการปลอบโยนจากพลังที่คุณมองไม่เห็น ในตำนานบางวัฒนธรรม ช่วงเวลานี้คือเวลาที่จิตวิญญาณของเราถูกเรียกให้กลับมาสู่ความสมดุล หรืออาจเป็นสัญญาณให้คุณเริ่มปลดปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ ลองคิดดูหากทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นช่วงตี 3ถึงตี 5ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันเป็นคำเชิญให้คุณสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในชีวิต คุณจะเลือกทำอะไร นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการให้อภัยตัวเอง หรือปล่อยวางความเจ็บปวด หรืออธิษฐานขอสิ่งดีๆให้กับวันข้างหน้า หรือบางทีคุณอาจใช้ช่วงเวลานี้เพื่อฟังเสียงในใจของคุณเอง เสียงที่คุณอาจลืมไปแล้วว่ามีอยู่ การตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ อาจดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือบังเอิญ แต่ในความเป็นจริงช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5อาจมอบสิ่งสำคัญหลายประการให้กับชีวิตคุณ ทั้งในด้านร่างกาย ทั้งด้านจิตใจ และจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่คุณอาจได้รับจากช่วงเวลานี้ อย่างที่หนึ่งคือช่วงโอกาสในการฟื้นฟูร่างกาย ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5คือช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังทำงานอย่างเงียบงันเพื่อรักษาตัวเอง เหมือนกับธรรมชาติที่ฟื้นฟูตัวเองในความมืดของยามค่ำคืน ในศาสตร์การแพทย์แผนจีน ปอดคือศูนย์กลางของการฟื้นฟูในเวลานี้ มันทำงานเพื่อปลดปล่อยสารพิษ และฟื้นฟูพลัง และคืนความบริสุทธิ์ให้กับลมหายใจของเรา แต่ปอดไม่ได้เป็นเพียงแค่อวัยวะทางกายภาพ มันยังเป็นศูนย์รวมของความเศร้า หรือความกังวลและความอ่อนล้าในจิตใจ การตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ จึงอาจเป็นคำเตือนอันแผ่วเบาจากร่างกาย ที่กำลังร้องขอความใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจอย่างลึกๆ เพื่อเติมพลังให้ปอด หรือการปล่อยวางความเครียดที่สะสมไว้ การตื่นในเวลานี้อาจเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังได้รับโอกาสให้กลับมาดูแลตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งที่สุด อย่างที่สองคือช่วงเวลาสงบสำหรับการทบทวนชีวิต ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เงียบที่สุดของวัน เป็นเวลาที่โลกหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ และเสียงวุ่นวายจากภายนอกจางหายไป คุณพบว่าตัวเองอยู่ในความเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้น กลับเต็มไปด้วยคำถามที่คุณไม่เคยได้ยินเมื่อโลกยังคงวุ่นวาย นี่คือเวลาที่คุณได้เผชิญหน้ากับตัวเอง และทบทวนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต อะไรที่คุณกำลังแบกรับ และอะไรที่คุณต้องปล่อยวาง การตื่นช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ทางกายภาพ แต่มันคือโอกาสให้คุณได้ไตร่ตรองวางแผน หรือแม้กระทั่งถามตัวเองว่า คุณกำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่คุณต้องการหรือไม่ และต่อมาอย่างที่สามคือการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ ช่วงตี 3ถึงตี 5เป็นเวลาที่พลังงานรอบตัวสงบและบริสุทธิ์ที่สุด หลายวัฒนธรรมเชื่อว่า มันคือเวลาที่จิตวิญญาณของเราสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากับจักรวาล หรือพลังงานที่มองไม่เห็น บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกคุณ หรือพยายามสื่อสารกับคุณ นี่คือเวลาที่คุณสามารถหันกลับมามองจิตใจของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ใช้เวลานี้เพื่อทำสมาธิ เชื่อมโยงกับตัวตนภายใน และฟังเสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน ในช่วงเวลาที่โลกยังคงเร่งรีบ การตื่นขึ้นในเวลานี้อาจไม่ใช่การปลุกจากฝัน แต่คือการปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นรู้ ต่อมาอย่างที่ 4 คือช่วงที่มีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ ในความมืดมิดของค่ำคืน บางครั้งความคิดที่เราไม่เคยคาดหวัง กลับผุดขึ้นมาเหมือนประกายแสงที่พาดผ่านสมองของเรา ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่สมองของคุณสงบ และเปิดกว้างที่สุด ความคิดสร้างสรรค์อาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการบังคับ แต่มันมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราปล่อยให้ความเงียบทำงาน การตื่นขึ้นมาในช่วงนี้ จึงเป็นเหมือนของขวัญที่จักรวาลมอบให้คุณ เพื่อให้คุณได้ฟังเสียงของแรงบันดาลใจที่ซ่อนอยู่ภายในใจของคุณเอง ใช้เวลานี้เพื่อจดบันทึกความคิด หรือปล่อยให้จินตนาการของคุณ พาคุณเดินทางไปยังจุดที่คุณไม่เคยไปมาก่อน และอย่างที่ 5 คือช่วงการปลดปล่อยความเครียดและพลังลบ ในความเงียบของตี 3ถึงตี 5 คุณอาจรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่หนักหน่วงถูกยกขึ้นจากหัวใจของคุณ มันคือเวลาที่คุณได้เผชิญหน้ากับความกลัว และความเศร้า หรือความกังวลที่คุณเก็บไว้มาตลอดทั้งวัน การตื่นขึ้นในเวลานี้คือโอกาสให้คุณปลดปล่อยพลังลบเหล่านั้นออกไป มันเหมือนการล้างพิษให้กับจิตใจ เพียงแค่นั่งอยู่ในความเงียบ หายใจลึกๆ และปล่อยให้พลังงานที่ไม่จำเป็นหลุดลอยออกไป คุณจะรู้สึกโล่งใจราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังบอกคุณว่า ทุกสิ่งสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่างที่ 6 คือการตั้งเจตนาใหม่สำหรับชีวิต ในยามค่ำคืนที่โลกทั้งใบดูเหมือนหยุดนิ่ง นี่คือเวลาที่คุณสามารถตั้งเจตนาใหม่ ได้โดยปราศจากการรบกวนจากภายนอก ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนผืนผ้าใบว่างเปล่า ที่คุณสามารถเริ่มต้นวาดภาพชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง คุณสามารถถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจากชีวิตของฉัน หรือฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น การตั้งเจตนาในช่วงเวลานี้มีพลังอย่างมาก เพราะมันมาจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ และความชัดเจนของจิตใจที่สงบ และอย่างสุดท้ายคืออย่างที่ 7 คือช่วงเวลาการฟังเสียงในใจที่คุณมองข้าม ในระหว่างวันที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากโลกภายนอก เรามักลืมฟังเสียงในใจของตัวเอง เสียงที่บอกถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือสิ่งที่เรากำลังหลีกเลี่ยง แต่ในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5 คุณจะพบว่าความเงียบนี้ช่วยให้คุณได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้น นี่คือเวลาที่คุณสามารถเชื่อมโยงกับตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด และฟังคำตอบที่คุณอาจตามหามาตลอด การตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ คือการตื่นรู้ในความหมายที่แท้จริง เป็นการเปิดพื้นที่ให้คุณได้สำรวจความรู้สึก และความต้องการของตัวเองโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น คุณควรใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการลองนั่งสมาธิหรือหายใจลึกๆ เพื่อปลดปล่อยความกังวล และเชื่อมโยงกับตัวตนภายใน ลองจดบันทึกความคิดหรือความรู้สึกในช่วงเวลานี้ เพื่อสำรวจว่าจิตใต้สำนึกของคุณกำลังบอกอะไร ลองตั้งเจตนาสำหรับวันใหม่ เช่นการขอบคุณสิ่งที่คุณมี หรือเป้าหมายที่คุณต้องการไปให้ถึง ลองสำรวจสุขภาพร่างกายของคุณ หากคุณตื่นขึ้นบ่อยครั้ง อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายต้องการการดูแลเพิ่มเติม และสุดท้ายนี้ในทุกค่ำคืนที่คุณตื่นขึ้นมา ในช่วงตี 3ถึงตี 5คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมช่วงเวลานี้ถึงดูพิเศษกว่าช่วงเวลาอื่น ทำไมความเงียบของยามค่ำคืน ถึงดูเหมือนจะเรียกคุณให้ลืมตาตื่น มันเป็นเพราะช่วงเวลานี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลและตัวตนของคุณกำลังสื่อสารกัน ในความเงียบของตี 3ถึงตี 5จักรวาลอาจกำลังมอบสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิต นั่นก็คือโอกาส โอกาสที่จะได้หยุด โอกาสที่จะได้ฟัง โอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ลองคิดดูว่าช่วงเวลาที่คุณตื่นขึ้นมา มันเหมือนเป็นเสียงกระซิบที่บอกว่า คุณพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิต หรืออาจเป็นคำถามที่ดังมาจากส่วนลึกในใจว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของการตื่นจากการหลับไหล แต่มันคือการตื่นจากความลืมเลือน ตื่นขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า ช่วงเวลานี้คือการเชิญชวนให้คุณมองเห็นศักยภาพในตัวเอง ที่คุณอาจไม่เคยกล้ามองมันมาก่อน เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้ คุณอาจได้รับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ความชัดเจนในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ความสงบที่ช่วยคุณปลดปล่อยความเครียดและความกังวล หรือแม้แต่แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตของคุณให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การตื่นช่วงตี 3ถึงตี 5ไม่ใช่ปัญหาที่คุณต้องแก้ไข แต่มันคือโอกาสที่คุณจะใช้พลังงานอันลึกซึ้งนี้เปลี่ยนชีวิต คุณจะได้เรียนรู้ว่า เสียงของจักรวาลนั้นไม่ได้มาในรูปแบบของคำพูด แต่มันมาในรูปแบบของความเงียบ และในความเงียบนี้ คุณจะค้นพบความลับที่แท้จริงของตัวคุณเอง ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณอย่าเพิ่งรีบหลับกลับไป แต่ลองนั่งอยู่ในความเงียบนั้น ลองหายใจลึกๆ ลองฟังเสียงในใจของคุณ และลองถามตัวเองว่า วันนี้จักรวาลกำลังสอนอะไรฉัน เพราะบางที สิ่งที่คุณกำลังค้นหาอาจไม่อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอาจอยู่ในตัวคุณตลอดมา และช่วงเวลานี้คือโอกาสที่จักรวาลกำลังเตือนให้คุณมองเห็นมัน และขอบคุณที่ร่วมเดินทางในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณค้นพบความสงบที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ และจงจำไว้เสมอว่า ทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมา นั่นคือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นในยามค่ำคืน อาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือโอกาสที่กำลังเชิญชวนให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้าน และอย่าลืมแบ่งปันความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อไม่พลาดใน EP ถัดไป สวัสดีครับ